สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EasyMath-TH นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดที่ 7.4 กันนะครับ ในหนังสือแบบฝึกหัดของน้องๆ หน้าที่ 41 ถึงหน้า 42 กันนะครับเขาให้ทำอะไรนะครับ ข้อ 1 ใหญ่ วัดความยาวนั่นเองนะครับ วัดความยาวของรูปหลายเหลี่ยมและหาความยาวรอบรูปนะครับ ก็น้องๆเอาไม้บรรทัดนะครับ มาวัดเลยนะครับ ซึ่งพี่วัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าพี่มาวัดให้น้องๆดูในจอไม่ได้นะครับ พี่ไม่มีอุปกรณ์นั่นเอง แต่พี่วัดมาแล้วจากในหนังสือนะครับ ก็วัดได้ตามนี้นะครับ น้องๆก็น่าจะได้ตามนี้นะครับ ก็เอาไม้บรรทัดมาวัดเองนะครับทีนี้พอวัดเสร็จแล้วทำไงครับ ก็หาความยาวรอบรูปใช่ไหมครับ ความยาวรอบรูปนะครับ ก็จับทั้ง 3 ด้านมาบวกกันเลยนะครับ ก็คือ 3 บวกด้วย 4 บวกด้วย 5 นั่นเองนะครับ ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ 12 หน่วยเป็นเซนติเมตรนั่นเองนะครับ เป็นคำตอบครับ นะครับ อันนี้รูปสามเหลี่ยมนะครับ ก็จับ 3 ด้านมาบวกกัน ต่อไปนะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ น้องก็จับความยาวของ4ด้านมาบวกกัน ซึ่งแต่ละด้านนะครับ น้องๆควรจะวัดได้เท่าไหร่ครับ วัดได้ 4.5 เซนติเมตรนั่นเองนะครับ ก็จับทำไมครับ ความยาวรอบรูปนะครับ 4.5 เซนนะครับ มันมีกี่ด้านครับ มันเท่ากันเลยทั้งหมด 4 ด้านก็จับคูณ 4 เลยนะครับ ได้เท่าไหร่ครับ 5 4 20 ใส่ 0 ทด 2 นะครับ 4 4 16 ทด 2 เป็น 18 นั่นเอง ใส่จุดให้มันด้วยนะครับ มีทศนิยม 1 ตำแหน่งนะครับ แต่ว่า จุดที่อยู่ 0 คือจะบอกว่าที่อยู่ตรงนี้นะครับ จุด 0 ที่อยู่หลังจุดนะครับ ไม่มีค่า เพราะฉะนั้นไม่ต้องใส่มานะครับ ตอบ 18 นะครับ ตาราง เอ้ย ไม่ใช่ 18 เซนติเมตร ไม่ใช่พื้นที่ ความยาว ตอบ 18 เซนติเมตรนะครับ เป็นความตอบครับ ข้อที่ 3 นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เอาไม้บรรทัดมาวัดเลยครับ ได้ความยาวรอบรูปนะครับ รูปห้าเหลี่ยมนะครับ ควรจะได้ น้องๆ ควรจะได้รูปละ ได้ด้านละ 3 เซนติเมตรนะฮะได้ความยาวด้านละ 3 เซนติเมตรนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นความยาวรอบรูป นะครับ ห้าเหลี่ยมรูปนี้นะครับ ด้านละ 3 เซนนะครับ มีกี่ด้าน 1 2 3 4 5 จับคูณ 5 ไปเลยนะครับ ได้เท่ากับอะไรครับ 5 คูณ 3 ได้ 15 หน่วยเป็นเซนติเมตรนั่นเองนะครับ เป็นคำตอบครับ พี่วัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ น้องๆก็ เอาไม้บรรทัดไปวัดเลยนะครับ น้องก็ไม้บรรทัดไปวัดเลยนะครับ ว่าวัดได้ยาวเท่าไหร่นะครับ แต่ละด้านนะครับ ข้อต่อไปนะครับ โอ้ข้อนี้กี่ด้านครับเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 7ด้านนะครับ แสดงว่าเป็นรูปเจ็ดเหลี่ยมนะครับ ความยาว รอบรูป เจ็ดเหลี่ยมนะครับ จับมาบวกกันเลยครับ เริ่มจากด้านนี้นะครับ 3.6 นะครับ 3.5 2 2.8 ใส่จุดให้ตรงกันนะครับ 4 2.8 แล้วก็ 3 นะครับ จับบวกกันเลยครับทั้งหมดนะครับ จับบวกกันเลยนะครับ คู่นี้บวกกันได้เท่าไหร่ครับ พี่จะบวกเป็นคู่ๆแล้วกัน 3.6 บวก 3.5 ได้ 7.1 นะครับ อันนี้บวกกันได้ 3 อันนี้บวกกันได้เท่าไหร่ครับ4บวก2บวก2เป็น 8.8 นั่นเองครับ คู่นี้บวกกันได้ 5.8 นะครับ แล้วก็ จับบวกกันเลยครับ 3 ตัวนี้ นะครับ บวกกันได้เลยครับ1 8บวก8เป็น 16ทดอีก1เป็น 17 ใส่ 7 ทด 1 นะครับ7บวก1เป็น 8 8บวก8เป็น 16 16บวกอีก 5 เป็น 21.7 หน่วยเป็นอะไรครับซมนั่นเองนะครับ เป็นคำตอบครับ น้องๆควรจะได้วัดได้นะครับ เอาใบบรรทัดวัดได้นะครับ ตามนี้นะครับ ด้านนี้ได้ 3.6 ด้านนี้ได้ 3.5 นะครับ ตามนี้เลยนะครับ คำตอบนะครับ ก็น่าจะได้ประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะครับ ถ้าใครวัดแล้วไม่ตรงตามพี่นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ คาดเคลื่อนได้นะครับ นิดหน่อยนะครับ คาดเคลื่อนได้นิดหน่อยหน่วย วัดสมมติตรงนี้น้องวัดได้เท่าไหร่นะ 3.5 นะครับ หรือวัดได้เท่าไหร่ครับ 3.7 นะครับมันก็โอเคนะครับ พอรับได้ แต่ถ้าเกิดว่าน้องวัดได้เท่าไหร่ครับ วัดได้ 3.0 อย่างนี้ครับ หรือวัดได้ 4.0 นะครับ มันคาดเคลื่อนเยอะนะครับ ไม่ได้นะครับ มันเยอะเกินไปนะครับ ไม้บรรทัดทุกอันนะครับ มี มาตรฐานวัดอยู่แล้วนะครับ ความยาวนะครับ ควรจะได้ ไม่ต่างกันมากนะครับ ต่างกันนิดหน่อยได้นะครับ โอเค นะครับ ก็ข้อต่อไปเลย ให้หาความยาวรอบรูปหลายเหลี่ยมนะครับ สำหรับข้อ 2 ใหญ่นี้นะครับ เขาวัดมาให้แล้วน้องๆไม่ต้องวัดนะครับ แต่ว่าน้องๆแค่ดูหน่วยนั่นเองนะครับ ตอบหน่วยให้ถูกนั่นเองนะครับเขาวัดมาให้แล้วนะครับ ทีนี้หาความยาวรอบรูปนะครับ ความยาวรอบรูป นะครับของรูปสี่เหลี่ยมนะครับก็จับบวกกันเลยครับ5นะครับเริ่มจากข้างบนนะครับ5แล้วก็ 5.5 นะครับแล้วก็3นะครับแล้วก็4นะครับบวกกันนะครับอันนี้ได้จุด5นะครับ อันนี้ได้จุด5นะครับแล้วก็5บวก5เป็น10 4บวก3เป็น7 10บวก7เป็น17ตัวนี้ต้องได้ 17.5 หน่วยเป็นเมตรนะครับเป็นคำตอบครับ ต่อไปข้อที่2นะครับ ข้อที่2ก็จะเยอะหน่อยครับทีนี้มันจะมีน้องๆเห็นไหมครับมันจะมี2ด้านนะครับด้านนี้ 1.5 วาด้านนี้3วานะครับเอาด้านนี้ก่อนนะครับ 1.5 วานะครับ เท่ากับกี่ด้านครับก็นับไปเลยครับ1 2 3 4 5 6 7ด้านนั่นเองนะครับ1 2อ๋อไม่ใช่8 <coughs> เอาใหม่นะครับ เอาใหม่นะ1 2 3 4 5 6 7 8ด้าน 1.5 วานะครับมี8ด้านนะครับ ก็เท่ากับ 1.5 วาคูณด้วย8ได้เท่าไหร่ครับ8 5 4 10 0 4 8 1 8 ตัวที่4เป็น12 12.0 นะครับ ตัวนี้เราไม่เขียนสรุปเพราะฉะนั้นด้าน 1.5 วาได้เท่ากับ12 วานั่นเองนะครับด้าน 1.5 วานะได้แล้วอีกด้านหนึ่งครับ3 วานะครับด้านที่เป็น3 วามีกี่ด้านครับ ด้านที่3 วามีกี่ด้านครับ มี1 2 3 4ด้านนั่นเองครับ3 วา4ด้านก็คือ3 วาคูณด้วย4ด้านเท่ากับเท่าไหร่ครับได้เท่ากับ12นั่นเองเพราะฉะนั้นก็ ด้าน3 วาก็ได้12 วานั่นเองจับด้าน 1.5 วานะครับ บวกกับด้าน3 วา ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ12บวกด้วย12นั่นเองเท่ากับเท่าไหร่ครับ24 วานะครับเป็นคำตอบครับ ความยาวรอบรูปนะครับ <coughs> ข้อต่อไป อันนี้ง่ายครับเพราะว่ามันมีกี่ด้านครับ มันเป็นด้านเท่าใช่ไหมครับแต่ละด้านยาว 2.75 เมตรนะครับ แต่ละด้านยาว 2.75 เมตรนะครับมีกี่ด้านครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มีทั้งหมด10ด้านนะครับ 2.75 คูณ 10 ได้ 27.5 หน่วยเป็น เมตรนั่นเองนะครับเป็นคำตอบนะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับข้อนี้ ข้อต่อไปครับ รูปหลายเหลี่ยมรูปนี้มีกี่ด้านครับเป็นด้านเท่าอีกแล้วครับมีกี่ด้านครับ ด้านละเท่าไหร่ครับ 1.5 กิโลเมตรนะครับ 1.5 กม.นะครับมีกี่ด้านครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับมี9ด้านก็ 1.5 คูณ 9นะครับได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ9 5 45ใส่5ทด4 9 1 9ทด4เป็น13อย่าลืมใส่จุดคืนให้มา1ตำแหน่งนะครับ เพราะฉะนั้น 1.5 คูณ 9 ได้เท่ากับ 13.5 หน่วยเป็น กิโลเมตรนั่นเองนะครับเป็นคำตอบนะครับ ไม่ยากนะครับง่ายๆนะครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการหาความยาวรอบรูปของรูปหลายเหลี่ยมนะครับก็ มีแค่นี้เองครับ ก็แค่จับแต่ละด้านทุกด้านมาบวกกันนะครับก็ไม่ยากเลยนะครับโอเคแบบฝึกหัดที่ 7.4 ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวสำหรับคลิปหน้านะครับจะเป็นแบบฝึกหัดที่ 7.5 นั่นเองนะครับโอเคอย่าลืมมาติดตามกันต่อนะครับคลิปนี้หมดเวลาแล้วสวัสดีครับ